ซื้อสลากมั่งมีทวีโชคหนึ่งล้านหกแสนบาทนะครับถูกรางวัลเลขท้ายสามสิบสามรางวัลทุกงวดแน่นอนนะครับได้กี่บาทแล้วคุ้มหรือเปล่านะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาทำความรู้จักกันเบื้องต้นนะครับกับ สลากออมทรัพย์ธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะครับเรียกว่าฝากหนึ่งร้อยลุ้นสิบล้านบาทนะครับกับตัวสลากซึ่งลุ้นตลอดสิบสองเดือนนะครับลุ้นตลอดหนึ่งปีเลยนะครับกับตัวสลากตัวนี้แถมเงินที่ฝากนะครับเมื่อครบ กำหนดนะครับยังได้อัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ อัตราดอกเบี้ยดูน้อยนิดนะครับแต่จำมาไว้ว่าการฝากสลากเนี่ยเขาเน้นการลุ้นรางวัลเป็นหลักนะครับเราต้องไปดูว่ารางวัลในหนึ่งปีเนี่ย หนึ่งปีหรือสิบสองครั้งเนี่ยที่จะ มีโอกาสถูกเนี่ยนะครับมันมีรางวัลอะไรบ้างนะครับและคุณมีโอกาสถูกรางวัลใหญ่สิบล้านบาทโดยที่เงินต้นไม่หายไปไหนนะครับนี่คือข้อดีของตัวสลากนะครับไม่ว่าจะเป็นสลากของธนาคารอะไรก็แล้วแต่นะ เรามาดูกันดีกว่านะครับว่า แต่ละรางวัลมีอะไรบ้างนะครับ จำนวนรางวัลนะครับรางวัลที่หนึ่งเสี่ยงหมวดนะครับจำนวนหนึ่งรางวัลรางวัลละสิบล้านบาทเลยนะครับรางวัลที่หนึ่งต่างหมวดนะครับจำนวนเก้าสิบเก้ารางวัลรางวัลละ หนึ่งหมื่น บาทรางวัลที่สองหมุนสามครั้งนะครับสามร้อยรางวัลรางวัลละห้าร้อยบาทอ่ะ ห้าพัน บาทนะครับรางวัลที่สามหมุนสิบครั้งนะครับจำนวน หนึ่งพัน รางวัลนะครับรางวัลละ สองพันห้าร้อย บาทรางวัลที่สี่หมุนยี่สิบครั้งนะครับจำนวน สองพัน รางวัลรางวัลละ หนึ่งพัน บาทรางวัลที่ห้าหมุนหนึ่งร้อยครั้งนะครับจำนวน หนึ่งหมื่น รางวัลรางวัลละห้าร้อยบาท รางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับหมุนหนึ่งครั้งนะครับจำนวน หนึ่งแสน รางวัลรางวัลละห้าสิบบาท รางวัลเลขท้ายสามตัวหมุนสองครั้งนะครับจำนวนสองล้านรางวัลรางวัลละยี่สิบบาทนะครับรวมรางวัลนะครับต่องวดเนี่ยสอง สองล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่ร้อยรางวัลนะครับรวมมูลค่ารางวัลคือหกสิบหกล้านบาทนะครับหกสิบหกล้านเก้าแสนเก้าหมื่นบาทนะครับออกรางวัลในวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับออกครั้งแรกสิบหกกรกฎาคมหกหกนี้นะ ซื้อสลากออมทรัพย์นะครับธกสชุดมั่งมีทวีโชคนะครับหนึ่งล้านหกแสนบาทจะได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นหกพัน หน่วยนะครับแล้วก็มีโอกาสถูกรางวัลนะครับถึงสิบสองครั้งนะครับหรือสิบสองงวดนั่นเองนะ โดยถูกรางวัลที่ถูกแน่นอนการันตีแล้วคือทั้งหมด สามสิบสาม รางวัลแบ่งเป็นนะครับเลขท้ายสามตัวนะครับเลขท้ายสามตัวจำนวนสามสิบสามรางวัลนะครับ เอ่อจำนวนสามสิบสองรางวัลนะครับยี่สิบบาทคูณสามสิบสองก็หกร้อยสี่สิบบาทต่องวดนะครับ คูณสิบสองงวดก็ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ บาท แล้วก็เลขท้ายสี่ตัวรางวัลละห้าสิบบาทจำนวนหนึ่งรางวัลนะครับห้าสิบคูณหนึ่งก็งวดละห้าสิบบาทห้าสิบคูณสิบสองคือตลอดสิบสองงวดก็หกร้อยบาทนั่นเองนะครับ ส่วนรางวัลอื่นๆโดยเฉพาะนะครับรางวัลเนื่องจากว่ามัน มาถึง หนึ่งพันหกร้อย หน่วยใช่ไหมมันก็มีโอกาสที่จะ ถูกรางวัลเลขท้ายสี่ตัวนะครับ แบบไม่เสี่ยงหมวดนะครับอีกหนึ่งรางวัลโดยเฉพาะงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนสองห้าหกหกที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มันจะถูกรางวัลนะครับจากเดิมเนี่ยการันตีสามสิบ สามสิบสาม สามสิบสามรางวัลนะครับต่องวดเนี่ยมันก็จะมีงวดนี้แหละที่ ได้สามสิบสี่นะครับสามสิบสี่รางวัลก็คือได้ตัวเลขท้าย ตัวเลขท้ายหมายเลขนะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์หกเจ็ดศูนย์มาอีกห้าสิบบาทนะครับอันเนี้ย คืออันเนี้ยมันไอตัวอีกเลขหนึ่งเนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าจะถูกทุกงวดนะครับมันแต่มันมีโอกาสมากเลยถ้ามันเข้าใกล้สองล้านอ่ะมันมีโอกาสที่จะควบไปอีกหมายเลขหนึ่งได้นะครับก็ ก็เรียกว่า โอกาสสูงนะครับโอโอกาสสูง นะเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ อ่ะนะครับครบกำหนดจะขายได้ดอกเบี้ยนะครับ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะล้านหกแสน ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ คือ สี่พัน บาทนะครับ ล้านหกแสนบวก สี่พัน บาทก็เป็น หนึ่งล้านหกแสนสี่พัน บาทนะครับแล้วก็ถูกรางวัลทุกงวดงวดละหกร้อยเก้าสิบ บาทแบบการันตีนะครับก็คูณสิบสองก็ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาท ล้านหกแสนสี่พันบวก หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยยี่สิบ บาทเป็น หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ห้าร้อยยี่สิบ บาทนี่นะครับรับไปเลยนะ ต้องบอกก่อนนะครับในรูปแบบของการออมแบบสลากนะครับไม่ว่าจะเป็นธกสนะครับหรือสลากจากสถาบันทางการเงินอื่นนะครับก็สามารถที่จะลุ้นรางวัลใหญ่นะครับได้นะมันเป็นเรื่องของการลุ้นรางวัลใครที่เป็นสายเสี่ยงโชคนะครับแล้วก็โชคดี นะก็เหมาะกับสาย เหมาะกับคนคนนั้นนะ ซึ่งมันมีโอกาสที่จะลุ้นรางวัลใหญ่นะครับแล้วก็มีโอกาสได้ลุ้นรางวัลอื่นๆอีกนะซึ่งบางที มากกว่าดอกเบี้ยนะครับมากกว่าดอกเบี้ย นะหรือบางทีซื้อแล้วไม่ถูกเลยนะครับเพราะว่าอาจจะซื้อไม่ได้ครอบคลุมขนาดนั้นก็ได้นะคือยิ่งซื้อมากมันมีโอกาสที่จะถูกนะครับอย่างน้อยรางวัลเล็กๆน้อยๆเนี่ยนะครับการันตีถ้าซื้อหลักแสนอย่างเงี้ยนะครับการันตีว่ามันจะถูกแน่นอนแต่จะไม่ได้รางวัลเยอะนักนะครับแต่การันตีว่ามันถูกนะก็ลองดูนะครับ ก่อนจากกันนะครับฝากกันไว้หน่อยข้อมูลดีๆจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาตรการป้องกันความเสี่ยงและปิดช่องโหว่ภัยทางการเงินทุกรูปแบบจะทำให้คุณนะครับปลอดภัยและก็ลดการสูญเสียนะครับเงินได้ทุกช่องทางเลยหนึ่งเลยนะครับข้อกำหนดงดส่งลิงก์ผ่าน เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับรวมถึงลิงก์ขอข้อมูลสำคัญเช่นชื่อผู้ใช้งานรหัสผ่านหรือเลขบัตรประจำตัวประชาชนผ่านโซเชียลมีเดียนะครับซึ่งจะเริ่ม เริ่มกุมภาพันธ์หกหกนะครับเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกนะครับ ปิด เอส เอ็ม เอส นะครับและเบอร์ call center ที่แอบอ้างเป็นธนาคารปิดเว็บไซต์หลอกลวงหลอกลวงนะครับรวมทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วเสร็จแล้วทุกแห่งนะครับจำกัดหนึ่งบัญชีใช้งานกับ Mobile Banking ได้เพียงหนึ่งอุปกรณ์ต่อหนึ่งธนาคารเสร็จทุกแห่งมีนาคมสองห้าหกหกนะครับเพราะนั้นถ้าใครเจอลิงก์แปลกปลอม เอส เอ็ม เอส อีเมลนะครับขอข้อมูลสำคัญอ้างตัวว่าเป็นสถาบันทางการเงินต่างๆย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ลิงก์เหล่านั้น อาจจะเป็นลิงก์ของมิจฉาชีพห้ามคลิกห้ามกรอกข้อมูลห้ามให้ข้อมูลเหล่านั้นเด็ดขาดนะครับห้ามติดตั้งด้วยนะ เพราะนั้นห้ามติดตั้งเลยแล้วก็แจ้งเตือนบน Mobile Banking ก่อนทำธุรกรรมทุกครั้งและให้ผู้ใช้ประเมินการตระหนักรู้ต่อภัยทุจริตเป็นระยะนะครับซึ่งจะเริ่มเริ่มแล้วมีนาคมสองห้าหกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนสองห้าหกหกปรับปรุงระบบการรักษาความปลอดภัยบน Mobile Banking ให้อัปเดตสม่ำเสมอจะช่วยลดนะครับการแฮ็กการเข้าไปนะครับ การที่มิจฉาชีพนะครับ รีโมทคอนโทรลเข้ามานะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมีนาคมหกหกยืนยันตัวตนขั้นต่ำนะครับด้วยสแกนใบหน้าเมื่อเปิดบัญชีแบบไม่ได้ไปสาขาเปลี่ยนวงเงินหรือโอนเงินมูลค่าสูงนะครับก็สแกนใบหน้ามันจะช่วยป้องกันอย่างน้อยนะครับถ้าเกิดมีใครรีโมท เครื่องเข้ามาที่ตัว ตัวมือถือนะครับ แล้วมันจะโอนเงินที่มีมูลค่าสูงๆเนี่ยมันก็ต้องใช้ใบหน้าใช่ไหมถ้าเกิดเรารู้ทันนะครับ รู้ทันเราก็ไม่ให้ใบหน้ามันมันก็จะลดการสูญเสียวงเงินที่มีมูลค่าสูงนะครับกำหนดเพดานวงเงินการถอนการโอนสูงสุดต่อวันให้เหมาะสมกับความเสี่ยงของกลุ่มผู้ใช้บริการแต่ละประเภทนะครับเริ่มกุมภาพันธ์หกหกเสร็จทุกแห่งมิถุนายนหกหกมันจะทำให้นะ คุณสูญเสียได้น้อยลง เรียกว่าจำกัดวงเงินความเสียหายจากที่เสียหมดบัญชีเป็นแสนนะครับ อาจจะเสียแค่หลักพันอะไรประมาณนี้นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ต้องมีสตินะครับ ทุกครั้งนะในการใช้บริการและจำไว้เสมอว่าธนาคารไม่ได้ขอข้อมูลส่วนตัวคุณผ่านทางโทรศัพท์ หรือให้คุณติดตั้งดาวน์โหลดนะครับแอปพลิเคชันแปลกปลอมแอปพลิเคชันอะไรก็ไม่รู้นะครับ หรือกดลิงก์เพื่อกรอกข้อมูลอันเนี้ย ธนาคารไม่มีแน่นอน เพราะนั้น อย่านะถ้าเจอพวกนี้ปิดทันทีอย่าไปสนใจนะครับ